ถูกไม่ใช่นอนหมูเขาตากลาย
อยู่เทิงกันบ่ แต่ที่ช่วงบ่ายที่เรา
นี่แหละครับ วิธีหาปลาของชาวประมงเพิ่นครับ ตักไปเรื่อยๆแนวนี่แม่นบ่พอ
บ่ขึ้นบ่ถือ
แต่น้ำก็ไหลแห้งอยู่เนาะ
หลายแห่งอยู่ นั่นแหละเป็นที่ใส่
เดี๋ยวสิดังไฟไปให้เด้อ
<laughs>
ดัน แล้วกีแต่ละเป็นยังไง
แต่หาก่อนคันหาบ่เห็นก็สิบ่ดัง
ใหญ่ไปกีตีเดี๋ยวกิน
ปลาหมอ
กีตัวใหญ่ก็ได้ในเดียวนี่กีกิน
โอ้
เออครับถือแล้วครับพี่น้อง
ยโอ้ยของแท้เลยหยุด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 เอาลงเครื่องก่อน
ของแท้ครับ
โอ้
ปลายังนี่ปลายังนี่
ปลาดุกมูนดุกมูนของแท้
ปลาดุกมูลทุก
ปลาดุกมูนครับผม
อื
โอ้ยบังเอิญพี่น้องฟูกแล้วครับถือแล้วครับ
ม แล้ว
ดวงดีของ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับ
โอ้ยนี่ของแท้ครับ
อันนี้ไม้ของเฮาเป็นไม้บานยังนะนี่
คันทลานคันทลาน
ไม้บานคันพระ
บ้านขั้นพระลานครับ
อืม
ตำบลยังตัวนี้
ตำบลนาตาลอำเภอนาตาลครับ
ตำบลนาตาลนี่ครับ
โอ้
ปลาดุกมูล
ปลาดุกมูนครับ
นี่ยอดของแท้
สดๆจากแม่น้ำโขงครับของ ชาวประมงเพิ่นครับ
โอ้ หนักหนักหนักในเพิ่นหนักอยู่ได้อ มันก็บ่ห่องวะตัวนี้วะ ฟังลงเบิ่งโอ้โห มาแล้วครับ
นั่นเรียนบอกมันล่ะ
ผ่านเตี่ยเพิ่นบ่ธรรมดาอีหลีเด้นี่โอ้
ของแท้ของแท้
ชุ่มห้วยชุ่ม มาตักผู้เดียวครับ ผ่านผู้อื่นก็ยังยากเบียกอยู่ก็สิเป็นช่วงบ่าย โอ้ ลูกมูล
ปลาดุกมูนเหลืองงามเลยเนาะเป็นปรากฏเลย
อืมอืม อืมแต่ว่านี่มันตัวหน่อยนะยังหน่อย โอ้
ตัวผู้มัน
แม่นบ่อืมห้องแล้วห้องแล้ว
โอ้โห ห้องแอดแอดแอดเลยเว้ย
นี่แหละเสียงมันน่ะ เป็นหมดฟังเสียงพุ่นได้
ตอนนี้น้ำโขงก็เริ่มขึ้นนะครับเริ่มขึ้นร้ายแล้วครับใกล้จะถึงฝั่งแล้ว
โอ้เป็นไง ธรรมดาเด้ อืมโอ้ยปลาอีหยังปลาปลาปลาสวยหนูบ่
ตันย้อน
ปลาย่อนใหญ่ครับ ปลาย่อนใหญ่ปลาปลากา โอ้ยมาแหละผ่านเตียเพิ่น
ตักผู้เดียวมานผู้เดียวเนาะเห็ดไปแล้ว เอาครับรอเบิงบาทต่อไปครับ เพิ่นก็ได้ตักไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ
เอาอมฮอนอมฮอนก่อน เกลียดก่อน โอ้เขาหนอเขาก็หอมได้ ธรรมดาเลย ตำบล
นี่ก็ก่อสร้าง
อืมชุมหนึ่งเขาก่อสร้าง ทางวิ่งเขาเจ้าก็เฮ็ดเวียกพวกหนึ่งก็ดำหน้า พวกหนึ่งก็รถไถ
เออ บ่มีเวลาเลยนะ
มันก็เลยสิเป็นช่วงค่ำซ้ำหนึ่งช่วงแดดอ่อนๆ
ปลาลูกหมุนกำลังถือกำลังถือตัวเดียว
อืม
หลายปลาแถวนี้ ถือเนี่ยถือสอนเขา
เนาะมันยามไรมันก็ไหลอยู่
เออ
โอ้หมูแรง อุ้ย ปลา
ป้าบ่บ่นะ
ปลาเนี่ย มันแต่ปลาตัวใหญ่ในบ่อนเขาเนาะ
บ่อนอยู่นอกพุ่นแหล้วปลาปลายางปลาหนูแหล้ว
อืม แต่ว่ามีหมองไหลเบิ่งบ้าวะคิดว่า
ไล่ไล่กินปลาหนอก
อ่ะคือ
เอาละครับปลากระแตบหน่อย
อืม อืม
ปลาหมากเนี่ย
มากมากมาก
บ่
มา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 
แก้วเลย
โอ้ อ่า
เอาละ
เห็นเลยเป็นบ่
โอ้ไปยังปรากฏ
ปรากฏอ่า
ปรากฏแม่น้ำโขงครับ ปรากฏอย่างเงี้ย
เออมันปรากฏดำตรงนี้ปรากฏหมอ
อีกยาก
เอ
โอ้ยางลายเถอะปลา
อย่างไรบ่
เออ
แม่นอยู่ ปรากฏหมอปวดหมอ ก็หมอนี่เกิดปลายังปลาขะแยงบ่ปลาหยังปลาขะแยงโคงบ่ ปรากฏหมอต่างๆ ได้รุดลงแล้วพูด ตักได้เบิดหัวไต ไปยอด เห็นอีเงียงเด้อ ปักเจ็บคือหยังได้ประโยชน์บ้า ยันได้ยันได้น้องเคยมานำอยู่ ยันได้ลุงมานำบ่ ว่าน้องเนาะน้องเคยน้องบ่ออมเนาะ ว่าสิออกดนตรีบ่ ว่าสิซื้อเครื่องเสียงนั่นนะ ว่าสิลงทุนซื้อเครื่องเสียงบ่
แสนกว่า แล้ว
เออ
วงดนตรี
เออ ซื้อรถแห่รถหยัง ผู้เฒ่าเธอมีเงินเนาะเขารวยเขามีเงินเนาะเขาทำงานต่างประเทศได้
แสนกว่าก็ได้แล้ววงดนตรี
เออวงดนตรีไว้
ห้าแสนที่ได้อยู่แล้วรถแห่
เออ
รถแห่มันก็ ถ้างานดีกับผู้ซื้ออยู่
โอ้ยงานกูมือเขาหยังเขาก็เอารถเบิดกูมือ
เสียภาษีแพงเด้รถแห่
แพงบ่
แพงแล้วเนาะมันเคลื่อนที่
ไปเนี่ยไปเยอะ เฮ้ย
ติดอหย่าง รถแห่มันเคลื่อนที่เด้มันก็เสียแพง
เพิ่มจังซี่
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ เมื่อนี้ก็ได้มาถ่ายทอดชีวิตของชาวประมงให้เบิ่งนะครับ วิถีริมโขงเพิ่นนะครับ หาปลานะครับ ถึงฤดูน้ำขึ้นนะครับ เพิ่นก็ได้มาหาปลาครับก็ตักแนวหน่อยครับตักไปเรื่อยๆครับ ลางเทื่อก็เป็นชั่วโมงจังไดโตก็มีลางเทื่อก็บ่ได้ก็มีครับแล้วแต่ดวงครับผม วัดดวงอย่างเดียว ครับถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับเดี๋ยวพอกันใหม่ครับ